สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย แฟนคลับ FC ครับ มื้อนี้ อ่ะ บรรยากาศ หลังจากที่เรา <coughs> ไลฟ์สดแล้วเมื่อคืน กินซอยจุ๊กันไปแล้วนะครับ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการซั่วบักค้อพี่น้องบัดนี้ โอ้โธ่ ปอกใส่แจ่วใส่ถ้วยแล้วครับพี่น้อง อ้าว ตุ้มโฮมกันอยู่หน้าบ้านนี่ละมื้อนี้ สำหรับทีมงานนักดนตรี ทีมงานนักร้อง ผู้อยู่ก็ยังอยู่คือเก่า ผู้เมือก็เมือนะครับ มื้อนี้เฮ็ดเมนูปิ้งปลาว่าซั่น
ปิ้งหอยนำ
ปิ้งหอยพร้อมบ่ จี่หอย
จี่หอย
เออ
จี่กับจี่หอยคือกันบ่
บักค้อ บักค้อ บักค้อ
ซั่วบักค้อแซ่บ
ได้ซั่วบักค้อมา นี่ละแนวแซ่บอีสานบ้านเฮา ซื้ออันบักค้อมาตั้งแต่อิหยังก่อ เมื่อวานเฮาไปหยังก่อ หือ แก้งกอก แก้งกอก ได้ปลาได้หอย นี่อีกเมนูหนึ่ง อันนี้ก็คือข้าวจี่ฝรั่งนะ หรือว่าขนมปัง สิเอามาปิ้งพี่น้องครับนี่ เอามาตั้งแต่อันแก้งกอกเมื่อวานนี่ได้บักหลายเลย สิมาทาเนยนะครับ สิเฮ็ดสูตรจารย์หลอยมื้อนี้ สิทาเนยแล้วก็กินกับนมข้นหวาน นมข้นหวานก็มีแต่มด กินบ่ได้ดอก ไปซื้อใหม่เด้อ นี่นะครับ ขนมปังปิ้ง หรือว่าข้าวจี่ เขาเจ้าเอิ้นข้าวจี่พี่น้องนี่ ซื้อมาเมื่อวาน 15,000 ได้บักหลายเลย แล้วก็ซั่วบักค้อ โอ้ เมนูมื้อนี้ จี่บักหอย ทางพุ้นกำลังสิเฮ็ดครัวจี่หอยอยู่ เออ แม่บ้านจานอึ่งเพิ่นกำลังสิก้อยบักหอย โอ้ อัน บ่แม่นก้อยบักหอยหยังเกาะ สิหมักบักหอย สิหมักแล้วไปปิ้งเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
อันนี้ปิ้งปลาเฮา ขยับไปดูลูก ตูดไปนู่น มันแดดหม่องนี้
หมักด้วยอีหยังนี่ รู้จักคือกันนี่
อันนี้สีผสมอาหาร สีส้ม สีส้มนี่ สีผสมอาหารแนวนี่ เพราะว่าเฮ็ดมันเป็นสีสันเพิ่นว่า
สีผสม
อันนี้คืออีหยังนี่
หัวสิไค
หัวสิไคกับกระเทียมเนาะ เอาลงไปแล้วครับพี่น้องครับ มีหยังแหน่อยู่หั่น มีเกลือ มีผงชูรส มีหยังอีกบ่ เพิ่มเติมบ่
ยังบ่ทันได้อันนั้น
อ๋อ อันนี้คือใส่ตั้งแต่
เมียหัวหน้าเพิ่นสิปรุงเอง
โอ้ มีตั้งแต่หัวสิไคกับกระเทียมก่อนเนาะ
แม่น
ใส่สีผสมอาหารพร้อมแม่นบ่อ้ายล้าน
แม่น
อันนี้คือปิ้งปลาเฮาปิ้งไว้แล้ว
ปลาสูตร ปลาสูตร
โอ้ พี่เด้ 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 อยู่ในเตาพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ ปิ้งปลาเด้มื้อนี้ ตำอิหยังแหน่กินกับปิ้งปลานี่
ตำถั่ว
ตำบักถั่ว เฮ็ดกันอยู่หน้าบ้านนี่แหละพี่น้อง อยู่หน้าสำนักงานนี่แหละมื้อนี้นะครับ กับข้าวกับน้ำนะครับ อ้ายล้านก็ยังอยู่คือเก่า นักดนตรีข่อยเมือแล้วบ่สองคนนั่น
เมือเอาเสื้อผ้า
โอ้ เมือเอาเสื้อผ้าเนาะ เพราะว่าสิได้เข้าแคมป์ยาว ครับ เมือเอาเสื้อผ้ามาเข้าแคมป์อยู่พี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าเฮาก็สิ แต่นี่ต่อไปก็มีแต่สิซ้อมอย่างเดียวล่ะ เนื่องจากว่าไฮ่นาสาโทก็แล้วเบิดแล้ว ผู้ดำไฮ่ดำนาก็แล้วเบิดแล้ว ก็เลยว่าเฮาก็ต้องซ้อมอยู่พี้ละ ถึงสิได้ตั้งเวทีนำบัดนี้ นี่ล่ะครับ เดิ่นเวทีก็สิตั้งอยู่ซื่อนี่ล่ะนะครับ เอา 8 เมตรเลยเวที โค้งอยู่เทิงรถนะครับ สิเอาลงมาเวทีมาตั้ง ประดับประดาแก้ไขอันไหนดีอันไหนบ่ดีนะครับ ฟืนไฟ ลงตู้ลำโพงจักใบลงไฟจักดอกนะครับสิประดับประดาหยังแน่นะครับเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดใส่ไลฟ์สดวันที่20สิงหานะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่ทันได้บัตรบ่ทันได้ตั๋วกะซื้อบัตรจองตั๋วอยู่ในเพจ นะครับเพจ Facebook หลอยชาแนลหรือคันบ่เห็นพี่น้องครับมีปัญหาพี่น้องเพิ่นว่าบ่เห็นเข้าเพจบ่ได้ นะครับเพิ่นทักทายมาหาอาจารย์หลอยทาง Facebook ทาง YouTube นี่ละเพิ่นว่าเข้าเพจบ่ได้เฮ็ดจังไดมันถูกปิดกั้นบ่เพิ่นว่านะครับอาจารย์หลอยก็เลยว่าเอาจังซี่ นะครับลองพิมพ์เข้ามาทาง Facebook อาจารย์หลอยก็ได้ครับ Facebook หลอยวันแมนโชว์เด้อพี่น้องเด้อ Facebook หลอยวันแมนโชว์นะครับผม Facebook หลอยวันแมนโชว์ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ขยำแล้วทั้งนี้นี่ใส่สีผสมอาหารโอ้ยลืมเบิ่ง ลืมเบิ่งลืมเบิ่งอ้าวยำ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 
ครับนึงครับนึง
โอ้โหสีสวยมากเลยอ้าวถึงเฮ็ดถึงทีมมานี่
แบ่งกันกิน
เอาไม้เสียบเนาะบัดนี้เนาะเสียบไม้แล้วก็ไปปิ้งจี้หอยพี่น้องอ้าวยำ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 
อีน้อยยังขาดอยู่ได้นี่ลูก
ขาดยังนี่
น้ำตาลครับผม
ขาดอะไรมั่ง เป็นจะได้นัวละบ่
แซ่บบ่
โอ้
หอยนี่มีทุกฤดูกาล
ไม่มาเสียบบัดนี้แม่นหอยเชอรี่มีทุกฤดูกาล
ฉันมีทุกฤดูกาล
อะไรก็ออกแม่แพร่พันธุ์ดูพร้อมหลายพร้อม
บ้านเฮาอยากดับอยู่เด้กินเขากินกัน
แม่น บ่ดับดอก แห้งแพร่ไปเรื่อย <laughs> ย่านแต่มันบ่พอกินพุ่นล่ะจักหน่อยนี่ แต่ให้ดับบ่ดับดอกไอ้พอไข่มันหลายซะเหลือเกินเป็นสีชมพูเต็มอยู่ เอาเสียบเสียบเสียบบัดนี้ไม้เสียบมา ปิ้งปลาสุกแล้วก็ปิ้งอันนี้ต่อข่อยสิปิ้งขนมปังข่อยเด้ ปิ้งข้าวจี้ข่อยสิทาเนยหอมๆนั่นน่ะ ผู้ใดเนาะสิไปซื้อนมให้เนาะ ผู้ใดสิไปซื้อนมให้เนาะเนาะ โอ้ยใส่ง่ายขนาดแต่ละคน ว่าสิไปซื้อนมให้อวยหน้านี้สนั่นเลยเบิ่งเอารถพี่น้องเอ้ย ลูกจานเอื้องนี่เบิ่งเอารถใส่ง่ายขนาด <laughs> ผู้ใดเนาะสิไปซื้อนมให้เนาะ ซื้อนมมากินกับขนมปังนี่เนาะผู้ใดเนาะสิไปซื้อให้เนาะ
ไปแม่ให้น้องไปนำ
ซื้อมาแล้วบาทนี้ก็มากิน เอาเครื่องปรุงมาอีกน้ำมันหอยก็มี เอาใส่เข้าไปจวดจัด อันนี้ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ สุดยอดมานี่ บ่ทันเปื่อยบ่ปลาเฮามักไว้เป็นจังได ยังโอเคอยู่บ่ปลา
ยังงามอยู่
เออ
ก้อนก็ยังอยู่
ซื้อปลามา300,000กว่าพี่น้องเมื่อวานเนี่ยเอิดว่าปลา300,000มันของคอยเด้อ <laughs> บรรยากาศ ยามเที่ยงยามบ่ายจีหอย นะครับหลังจากที่ตื่นขึ้นมาแล้วเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันครับซั่วบักค้อจี้บักหอยตำบักทั่วปิ้งปลา เอา ยาวไปผู้พ่อก็ดี ผู้ลูก ผู้ลูกกับพ่อผู้ลูกผู้พ่อกับพ่อผู้พ่อ
เอาไปจะขวดแล้วเนาะ
เฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านนี่ล่ะมื้อนี้มันจังสิจวดจาดแหน่จักหน่อยโอ้ยบักค้อแม่เบิ่ง ขั้นเขียวซิมมาก่อนเด้อ ก่อนกินข้าวกินบักค้อก่อนพี่น้อง โอ้โห บาดมาสมจ้ะ ใส่น้ำตาล น้ำตาลมาใส่ก่อน ลืม ส้ม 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 นี่ส้มมาก มันต้องใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาลลงไปเพิ่มความหวานให้มันจักหน่อย มันจังสิบ่ส้มแฮงพี่น้อง โอ้ สรุปไปร้านบ่ ไปซื้อนมบ่ โอ้ย ลูกก็จะมันใส่ง่ายเนาะแต่ละคนเนาะ ซื้อนมมาเนี่ยผู้ใดกินไม่แสตีมือโลดเด้อ
ขี่รถห้าง ย่านผู้บ่าวเห็น
โอ้ย บ่แม่นเด้อ ขี้คร้าน วางซั่นซะ เออ
แม่นบอกเราว่าเราบ่ทันเว้า
เออ ไปซื้อนมมากินกับอันนี้ครับพี่น้องครับ เอ้ย เอา ลองมาดูบาดนี่ใส่อันนี้ล่ะพี่น้อง ซั่วปลาค่อ เออ คือละบาดเนี่ย เขาบ่ทันกิน กินปลาค่อละตายละข้อย เอ้ย
ห้องน้ำเมาผู้เดียวเบิดแล้ว
ตำบักถั่ว ตำบักถั่ว เมาแน่ บ่ได้เข้าห้องน้ำสองมื้อแล้วนี่ ถ่ายบ่ออกสองมื้อ จักเป็นจังได๋ กินซี้นหลายบ่ซะน้อง เมื่อคืนก็ซอยจุนำลงไปอีกพี่น้องเอ้ย
เอาไปปิ้งก็ไม่
ปาดโธ่
เอาออกซะปิ้งปลา
สุกแล้ว เอาสุกเอาออกซะนะ เอา
ปลาปลานี่
จี่หอย จี่หอย นี่ล่ะครับพี่น้อง ต้นตำรับของการจี่หอย เสียบไม้ซะก่อนจังมาปิ้งมาจี่ ว่าสิปิ้งขนมปังจักหน่อย อย่าลืมเด้อ ถ่านข่อยเอาคีบใส่อีกเลยเด้อนี่
เออ เดี๋ยว
จะเอาปิ้งปลาสุกแล้วคีบถ่านใส่อีก
แห้งๆ ก็ลูกจังปิ้งหอยเลย
ตัวสุกแล้วก็มีตำบักถั่วขึ้นมา มันก็จวดสันตัวบัดนี้ โอ้น่ะ เออ เจ้า ไล่แมงวันในลูก
คันไฟอ่อนแล้วมันสิหยาบไป บอกว่านี่มันบอก
มื้อนี้เป็นบรรยากาศครอบครัวสุขสันต์ในจักหน่อยพี่น้องนะครับ การกินข้าวกินน้ำกะตุ้มโฮมกันจังซี่ล่ะ มันจังแซ่บพี่น้อง ถ้าปิ้งขนมปังจะได้ ถ้าเพิ่นจี่หอยปิ้งปลาแล้วซะก่อนทางพุ้นนะครับ เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงนำกันนะพี่น้องเด้อ ข้าวบ่ายล่ะ บ่แม่นข้าวเที่ยงดอก ข้าวบ่าย พากันตื่นกะสีสวยๆ แน่มื้อนี้ <coughs> บรรยากาศโดยรวมของสำนักงานมื้อนี้แดดครับพี่น้อง บรรยากาศโดยรวมมื้อนี้แดด ก็เลยอาศัยฮ่มไม้ อาศัยฮ่มไม้ฮ่มนี่ละนะครับ เป็นจุดพักพิงของทีมงานนะครับ อยู่ใต้ต้นซำซานี่ล่ะ เดี๋ยวไลฟ์สดอีกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่วงนี้ก็ให้นักดนตรีพักแกะเพลงนำนะครับพี่น้อง กะแฟนเพจหลอยชาแนลนะครับ ผู้ลางคนก็หาบ่เห็นกัน ผู้ใดเห็นเพจก็ฝากด้วยนะพี่น้องเด้อนะครับ จารย์หลอยแปะลิงก์แล้วมันแปะบ่ได้นะครับ แปะลิงก์ใส่ยูทูบแล้วมันแปะบ่ได้นะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ แปะแล้วมันเข้าไม่ได้ มันคือจังเป็นเพจถืกปิดกั้นจังไดนี่ล่ะพี่น้องเนาะ ฮะ เดี๋ยวจังไดก็สิแก้ไขไปหน้าอยู่ดอกพี่น้องนะครับ บ่นิ่งเฉยดอกพี่น้อง เพราะว่าอยากให้พี่น้องเห็นทั้งเพจหลายๆ เพราะว่าช่วงนี้การมาไลฟ์สดก็สิไลฟ์แต่ทั้งเพจนะครับ ว่าพี่น้องแฟนคลับ FC เพิ่นก็ซื้อบัตรจองตั๋วก็ซื้อทางเพจนะครับ ทางเพจ ทางเฟซบุ๊กนำ ทางไลน์ก็มีนะครับพี่น้องเนาะ เอ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ ที่ซอยสนับสนุนบัตรทุกใบ หัวใจทุกดวง รวมไปถึงรางวัลน้ำใจที่มอบให้ทีมงานเฮานะครับ หนุ่มแสงเดือนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจังได๋วันที่ 20 พ้อกันไลฟ์สดกลุ่มปิดนะพี่น้องเด้อ แต่พ้อกันไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่ 20 พุ้นล่ะพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวกินข้าวกับทีมงานนะครับ อัปเดตสู่พี่น้องเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่ของทีมงานเฮาอยู่นี่นะครับพี่น้อง ผู้อยู่สำนักงานก็อยู่ ผู้เมือก็เมือนะครับ ปิ้งปลา ปิ้งปลา จี่หอย ตำบักถั่ว มื้อนี้เมนูเฮานะครับพี่น้องครับ อ้าว มาแล้ว หนุ่มมาแล้ว โอเค พร้อมแล้วที่จะจี่ขนมปังต่อเลยบัดนี้นะครับพี่น้องครับ จวดๆ ครับ ซั่วบักค้อนำ โอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย จัดไป